สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับดาวอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง ห้าหกหกห้า mi นะคะ วันนี้นะคะดาวก็จะมาสอนวิธีการล้างไฟล์ที่เราลบไปแล้วในถังขยะนะคะ ออกให้หมดนะคะ เพื่อที่ทำให้เครื่องของเรานะคะเร็วขึ้นนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่เจอปัญหามือถือช้ามือถืออืดนะคะ ก็สามารถเอาวิธีนี้นะคะไปแก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะคะ ก็คือการล้างไฟล์ขยะในมือถือนั่นเองนะคะ เพราะว่ามือถือในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ มีฟังก์ชันที่คล้ายกับโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี นะคะ นั่นก็คือการเก็บไฟล์ที่เราลบไปแล้วไว้นะคะ สามสิบ วันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะทำให้มือถือของเรานะคะ แบบเร็วขึ้นแล้วก็ ไม่อืดนะคะ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่เราจะมาแนะนำให้เพื่อนทำนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เครื่องของเรานะคะ ไม่ต้องไปเก็บไฟล์ขยะอะไรไว้แบบเยอะแยะอะค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะไปที่ ไฟล์ของมือถือของเพื่อนๆนะคะ ใครที่ มือถือบางท่านอาจจะเป็นคำว่าโฟลเดอร์หรือว่าไฟล์นะคะ ให้เข้าไปที่คำว่าไฟล์นะคะ ของเราก็ติ๊กเข้ามาเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้มองไปที่มุมบนด้านซ้ายมือนะคะ จะเห็นขีดสามขีดนะคะ ติ๊กเข้าไปค่ะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าถังขยะนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ และนี่นะคะก็คือรายการที่ดาวลบไปแล้วนะคะใน สามสิบ วันที่ผ่านมานะคะ ก็คือดาวยังไม่ได้ลบออกเลยนะคะ สักอันหนึ่งนะคะ ก็เราก็จะมาทำการ ลบนะคะ ไฟล์ขยะออกไปนะคะ ก็ดาวก็จะทำการ เลือกทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกดลบค่ะ สำหรับท่านใดนะคะนี่เรากดออกไปก่อนนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ อยากจะคืนค่านะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นเราอยากจะคืนค่าคลิปนี้นะคะ แล้วก็กดที่คืนค่าไปได้เลย คลิปนี้ก็จะกลับเข้าไปอยู่ในอัลบั้มของดาวเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าดาวไม่อยากจะ เก็บไว้นะคะ ก็เลือกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วดาวก็จะกดลบค่ะ ระบบนะคะก็จะถามว่าลบทั้ง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ไฟล์นะคะ ซึ่งเราไม่แบบเราก็ไม่ได้ลบนานแล้วมากๆเหมือนกันนะคะ เราก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ เราก็จะกดลบไปเลยนะคะ ระบบก็จะทำการลบไฟล์ขยะที่เราลบออกไปแล้วนะคะ ให้หมดนะคะ โห พื้นที่ ห้าจุดสี่ จิกนี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการล้างไฟล์ขยะในมือถือของเรานั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้เราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ดาวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ